ค่ะได้มีการรับมอบนโยบายจากกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งย้ำไปในทุกจังหวัดเลยค่ะสร้างการรับรู้มาตรการป้องกันโรคส่วนบุคคลหรือว่า D M H T T A ค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ประชุมรับมอบนโยบายเพื่อป้องกันควบคุมและแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ค่ะจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกลค่ะ
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับได้เน้นย้ำให้ทุกจังหวัดนะฮะตระหนักในการสร้างการรับรู้มาตรการป้องกันโรคส่วนบุคคลหรือ D M H T T A นะฮะ D คืออะไรนะครับ D คือ distancing นะครับก็คืออยู่ห่างกันไว้
ค่ะ
M คืออะไร M คือ mask wearing นะฮะมีการใส่หน้ากากอนามัยใส่แมสกัน
ค่ะ
M นะครับก็คือ H นะครับ H คือ hand washing นะครับก็คือการล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ T อีกตัวหนึ่งก็คือ temperature นะครับก็คือการตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็
ค่ะ
T อีกตัวหนึ่งครับคือการ testing เป็นการตรวจหาเชื้ออย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
A A ก็คือย่อมาจากแอปพลิเคชันนะครับในการใช้แอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไทยชนะหรือว่าหมอชนะต่างๆนะครับหรือว่าหมอพร้อมนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปโหลดกันได้นะครับเพราะว่าเป็นมาตรการป้องกันขั้นพื้นฐานที่สำคัญครับจะต้องดำเนินการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ ค่ะ
ผ่านการสร้างการรับรู้ทำความเข้าใจจากผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็อาสาสมัครสาธารณสุขนะครับหรือว่าอสมเนี่ย ซึ่งหากเกิดความเข้มแข็งในพื้นที่ก็จะสามารถลดการแพร่ระบาดของโรคได้ เป็นการเกิดการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ด้วยหาก มีการปฏิบัติตามนะครับแล้วก็ตัวเลขลดลงเนี่ยก็จะลดผลกระทบในการดำรงชีวิตของประชาชนและรวมไปถึงเศรษฐกิจในครัวเรือนของเราด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะคะเชื่อว่าภาพรวมหรือว่าการใช้ชีวิตแบบปกติของเราเนี่ยมันจะกลับมาโดยเร็วที่สุดนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับคุณผู้ชม
ค่ะ